Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน หัวข้อในวันนี้คือคำที่ใช้สระ et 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 ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาทบทวนเสียงของตัว e กันก่อนนะคะ ตัว e ตัวเดียวอยู่ในคำศัพท์จะออกเสียงเป็นสระ เอ e เอ คราวนี้ถ้ามีตัวสะกดต่อท้าย ก็จะต้องออกเสียงตัวสะกดนั้นด้วย ซึ่งในคลิปนี้นะคะ มีตัวสะกดคือตัว t เพราะฉะนั้น et จะออกเสียงเป็น eight eight คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีพยัญชนะต้นมาอยู่หน้าสระ et เราก็จะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นตัวนั้นตามด้วยเสียง et ยกตัวอย่างเช่นคำนี้ s s et et s et set set นี่คือตัวอย่างการสะกดง่ายๆโดยใช้สระ et เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำศัพท์กันเลย B b b et bet bet เดิมพัน พนัน M M et met met พบ เป็นกริยาช่องสองและช่องสามของคำว่า meet V V V et vet vet สัตวแพทย์ P P P et pet pet สัตว์เลี้ยง L L et let let ให้อนุญาต J J J et jet jet เครื่องบินเจ็ต W W W et wet wet เปียก G G G et get get ได้รับ S S et set set ชุด สำรับ N N et net net รัง มุ้ง แห ตาข่าย Y Y et yet yet ยัง ยังคง F R fr fr et fret fret กลัดกลุ้ม ต่อไปเป็นตัวอย่างคำศัพท์สองพยางค์ขึ้นไป ก็ยังออกเสียง et ในพยางค์ที่มี et อยู่นะคะ หรือบางทีเราอาจจะได้ยินเสียง et นี้เป็นเสียง it ก็ได้ค่ะ Comet comet ดาวหาง Rocket rocket จรวด Helmet helmet หมวกกันน็อก Blanket blanket ผ้าห่ม Gannet gannet นกทะเลชนิดหนึ่ง Basket basket ตะกร้า Basketball basketball บาสเกตบอล และนี่ก็คือตัวอย่างคำศัพท์ที่มีสระ et et ออกเสียง et หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเรามาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันค่ะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ